อันนี้ได้ไหม
ได้
โอเคสบายแล้ว
ได้ฟาวนะ ฟาวนะเนี่ยป้าถ่ายไปดูแล้วเนี่ย ฟาวนะ นี่เจ็บ เฮ้ย
โชเทพโชเทพ
โชเทพมือเดียวโอ้ย เฮ้ยเอาดีๆเดี๋ยวหมดแรงโดยใช้เหตุ
อุ๊ย
อย่าเฮ้ย
อะไร ยัง
อย่า
ยัง
เฮ้ยเร็วๆรีบกลับมาเร็วๆ
ยัง
เดี๋ยวป้า
ยัง
ทด หักไป10 วินะเมื่อกี้พลาด
ยังอ่ะ
เพราะว่า เร็วๆเร็วๆสู้ต่อ
ยังเลยวะ
เฮ้ยสู้ต่อเร็วๆ
ป้าเท่าไร10 นาทีคือชั่วโมงใช่ไหม ไม่ใช่ดิ
บ้าเนี่ย10 นาทีมันก็11 12ไปเรื่อยเดี๋ยว
13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 ว้าว กี่นาทีแล้วเนี่ย3 นาที โอ้ย
เอาหัวขึ้น
โอ้ย โอ้ยอย่าสิ
เอาหัวขึ้นดีๆ
ขึ้นแล้ว แบบนี้นะ แบบนี้นะ
ได้
โอเคสบายแล้ว ดู โอ้เนี่ย
ถ้ากี่นาทีอย่างเงี้ย
โอ้เนี่ย
วินได้ 9.5
9.5 หรือ 9.6 9.7 3 นาทีแล้วเสื้อ เพื่อนฝูง
เพื่อนฟู
เร็วเอาขามายันหน่อย
<laughs> ไม่
เอาขามายัน
ตูดโด่งหน้าเตะ
อย่างนี้ได้ไหม
ได้แต่ห้ามโดนพื้นอ่ะให้โดนแค่ขากับแขนอ่ะ
จุด
<coughs> ไม่ฟาวนะ ฟาวนะเนี่ยป้าถ่ายไปดูแล้วเนี่ย ฟาวนะ นี่เจ็บ <laughs> คำเตือน
ดู โคตรโชเทพโชเทพ
เฮ้ย โชเทพมือเดียวโอ้ย เฮ้ยเอาดีๆเดี๋ยวหมดแรงโดยใช้เหตุ
ตื้อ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 
เอาสลับด้วยเป็นศอกลงเอาศอกลงแล้วเหมือนเดิม
อ่ะอ่ะ
เออเนี่ยอันนี้แหละอันนี้ได้ประโยชน์สุด
แล้วก็ปัง ปังปัง แล้วปัง ไม่เอาดีกว่าข้างนี้กำมือไม่ได้
นี่หรอ
ข้างซ้ายข้างขวากำมือไม่ได้
เป็นไร ยังไม่หายสักที
10 นาที ใกล้เร็วใกล้เร็ว
5แล้ว
เฮ้ย นี่จะทำให้ถึง10 นาทีเลย
ดีๆเจฟอยู่นิ่งๆอย่าขยับ เจฟขาอย่าขยับฟาวนะ
ไม่ขยับ
ฟาวนะ
เดี๋ยว
เรา ต้องรักษากติกา
เอาหมอนมันดิ
อย่าหัวถึงพื้น
ยังไม่ถึงพื้นเลยถึงแขนอย่างเดียวเนี่ย
นั่นแหละ
มันถึง
จะ6แล้วเร็วๆ
มันลื่นมันจะพูดเสียเปรียบดิ
ไม่เสียเปรียบแต่วินก็ลื่นเหมือนกันแต่วินนิ่ง อย่ายุกยิก วินไม่ยุกยิกเจฟก็ต้องไม่ยุกยิก
อุ้ยอย่าทำตามคนอื่นสิ
เน่า
คนเรามันติดต่อกันได้เหรอ
ไม่ใช่ว่าทำตามเขาเรียกว่ายึดมั่นในกติกา
ไม่ ของเงินที
เฮ้ย6 นาทีแล้ว
เดี๋ยว อุ้ย
อย่าเฮ้ย
อะไร ยัง
อย่า เฮ้ยเร็วๆรีบกลับมาเร็วๆ เดี๋ยวป๊าป๊าทด หักไป10 วินะเมื่อกี้พลาด เพราะว่า เร็วๆเร็วๆสู้ต่อ
ยังเลยวะ
เฮ้ยสู้ต่อเร็วๆอย่าจะตกนะ จะ7 นาทีแล้วเร็วๆจะ7 นาทีแล้วเร็ว เจ็บ
ยัง
สู้เงยหน้าสู้ต่อ
ไม่ตกเลย
สู้ต่อเร็วๆ
มันยังไม่ตกเลย
รู้แล้วรู้แล้วสู้ต่อเร็ว6นาทีอย่าตกอีกนะ เจ็บทำไปดีขาตรงๆขาตรงๆ
ก็บอกว่า
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วอีกนิดเดียว ฮะ
บอกว่ามันยังไม่ตก
เจฟจะเอากี่นาทีเอา10ใช่ไหม
กี่นาทีก็ได้ที่จะไหวอ่ะ
เออเอาที่ไหวเอาที่ไหว เอาที่ไหวแต่ถ้าอยู่ไม่เฉยมันก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย <coughs> แพ้แน่เลย
มันยังกดดันเจ็บดิ
แต่ว่าไม่กดดันแล้วเอาไปอยู่เฉยจบ โหจ้องนาฬิกาตาเขม็งเลย อยู่เฉยทำสมาธิ พอก็ได้แล้วลูกถ้าไม่ไหวอ่ะ เนี่ยเท่าไหร่เอง7 นาทีเอง8 นาที ยอมยอมยอม
ยัง
ยอมก็ได้ลูก เนี่ย8 นาทีเองวินเท่าไหร่9 9 9.30 9 นาที 30 น้ำลายหรือน้ำตาเนี่ย
น้ำลาย
<laughs> 8แล้วเอา10เลยเอา15เลยปะ <laughs> เอาครึ่งชั่วโมงเลย
ไม่ไหว มันจะนานแล้ว กินได้กี่นาที
ฮะ
กินได้กี่นาที9นาทีจุด30เหรอ
ใช่เจฟต้องเอา10นาทีถึงจะชนะ ไหวเปล่า
ฟ้าก็รู้
ไหวไหมนะ จะ9นาทีละ เอาที่ไหวลูก
มันก็รู้
9นาทีแล้ว เอา10ใช่ไหม
ป๊าก็
ทำสมาธิลูกทำสมาธิ ทำสมาธิ ทำสมาธิอยู่นิ่งนิ่งสมาธิสมาธิเดี๋ยวก็ล้มอีกหรอก อ๋อ ต้องเกินนะต้องเกินมาเยอะๆนะ
วินเท่าไหร่30จะเกินแล้ว
ใช่เกินแล้วแต่ต้องเกินอีกเพราะว่าเมื่อกี้เจ็บเซไง ต้องเกินไปอย่างน้อย10วิ
เกิน10แล้วมั้งเนี่ย
ให้เลข10เลยให้เป็น10นาทีเลย จะถึงแล้ว ต่อไปก็เป็นการทำสถิติโลกแล้วแล้วแต่เจฟแล้วว่าเจฟจะเอาต่อไหม การทำสถิติโลกแล้วอ้าว10นาทีแล้ว ไม่ไหวก็ยอม
11 ก็ได้
ฮะ
11นาทีก็ได้
11ก็ได้ แล้วแต่นะว่าไม่ว่าอะไรนะ ไม่ไหวก็พอ
11นาทีจุด11
เอาเลขสวยนะ
11นาทีจุด10วิ
ทรมาน
ถ่ายดิว่าถ่ายเวลาดิ
เอาตายแล้วอยู่ไทย
10นาทีแล้ว
ให้ดูใกล้ๆเลยอ้าว
ต้องถ่ายเวลาดิอย่าถ่ายเยอะไป
นี่ไงเห็นแล้ว
เห็นเยอะเห็นเวลาใช่ไหม
เอา15เลยปะ
ไม่เอา ไม่ไหว หยุดหยุด หยุด
โน11นาที
11จุดเท่าไหร่
ไหนไหวไหม
11.16
อ้าวลุกขึ้นลุกขึ้นโชว์กล้ามท้องดิ เบ่งกล้ามท้องเออเออ